สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้มิปอก็จะมาขออนุญาตเก็บภาพความทรงจำไว้ขณะที่เราทำงานค่ะเพื่อนๆหลังจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะมิปอได้รับมรดกจากเจ้าคุณปู่ซึ่งที่ดินผืนนี้ก็เป็นที่ดินแปลงเดียวที่ติดกับบ้านหลักของคุณแม่มิปอค่ะทุกคนเป็นแปลงที่ดินมรดกก็ว่าได้แต่เป็นของญาติผู้พี่น้องกันค่ะทุกคนซึ่งมิปอได้ไปถ่ายถอนออกมาจากกรมบังคับคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามิปอก็เลยได้เข้ามาทำประโยชน์ทำความสะอาดเป็นระยะระยะแล้วก็ตอนนี้ปิดเทอมใหญ่ของลูกชายสองเดือนเต็มค่ะเพื่อนๆเรามีเวลาที่จะทำงานแข่งกับเวลาระยะเวลาสองเดือนทุกคนมิปอก็จะอัปเดตงานให้เพื่อนๆชมเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆค่ะทุกคนขณะนี้วันนี้พวกเรากำลังจะรื้อหลังคาแล้วก็เก็บข้าวของที่มันไม่ได้มีประโยชน์เป็นส่วนของขยะเก็บออกเพื่อที่จะนำไปทิ้งค่ะทุกคนทำไมมิปอถึงรื้อหลังคาส่วนที่เป็นโรงรถค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันล้ำเขตถนนสาธารณะเข้าซอยค่ะเพื่อนๆ
ขยะสมปี ยายมาคัดแยกเอง อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปบ้างเถอะเนาะทุกคนเนาะ เก็บไว้มันก็กีดบ้าน อ่า มีมีปอคิดนะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นมีปอมีปอจะไม่ค่อยเก็บหรอก แต่อันนี้มันเป็นของคุณยายไงทุกคน เพื่อนๆ โอ้ยสามปี ขายให้รถของแตกของห้างได้หลายบาทเด้เนี่ย แต่ว่ามีปอใจร้อนไง เราไม่อยากเก็บไง เราอยากทำความสะอาด คือพรุ่งนี้เป็นวันที่รถขยะมาพอดี เราก็จะเก็บทิ้งให้หมดเลย เอาไว้แค่บางส่วน บางทีของคนเรามันคือมันใช้ไม่กี่ชิ้นหรอกทุกคน เอาจริงๆของใช้ในบ้าน อย่าให้มีเกินร้อยชิ้น
เจ้าของทรัพย์สมบัติก็ นั่งอยู่ แถวๆนี้ค่ะทุกคน หลานจะเก็บอะไรทิ้งก็เสียดาย เสียดายทุกชิ้นค่ะทุกคน แต่ว่า คือไอเรามันก็คนเจนใหม่คน ชอบความสะอาดทุกคนแล้วก็มิปอเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน ถ้วยชามคุถังกะละมังแตก อย่าให้เกิน หนึ่งร้อย ชิ้นค่ะทุกคนเพื่อความเป็นระเบียบของผู้พักอาศัยค่ะทุกคน อ๋อ ตรงมือที่มิปอชี้ไปตรงนั้นก็คือ ตรงที่เป็นมุมหน้าต่าง มุมบ้านที่เป็นตัว ซีเมนต์ค่ะทุกคนเป็นตัวคอนกรีต คือนั่นแหละตรงเสาหลักโฉนดค่ะเพื่อนๆ ส่วนโรงรถด้านข้างนี่ก็คือเป็นที่ของถนนสาธารณะค่ะเพื่อนๆ นี่แหละเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องรื้อกันวันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ เคลื่อนทุกอย่างออกมาไว้หน้าบ้านค่ะทุกคน แล้วก็ อุปกรณ์ทั้งหลายที่เรารื้อออกมา เราจะเอาไว้ทำตูบหรือเอาไว้สร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันค่ะทุกคน เพราะว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ว่า คุณยายจะอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่าจริงๆแล้วมิปออยากจะให้คุณยายอยู่บ้านหลังนี้ต่อแหละทุกคน แต่มิปอจะต้องขออนุญาตคุณยายทำความสะอาด ก็คือเก็บเศษปูนเก็บ อุปกรณ์ที่เหมือนมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ไปทิ้ง แต่บางทีคุณยายก็ไม่เข้าใจเรา เราเองก็ไม่เข้าใจคุณยายค่ะเพื่อนๆ ต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะเพื่อนๆ
มิปอวางแผนว่าจะทำกำแพงเข้าไปด้านในอีก ห้าสิบเซนติเมตรเพื่อนๆ เรานับจากขอบถนนเข้าไปด้านในสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรน่าจะพอดี ทำความสะอาดมา แต่ตอนนี้ก็คือ ถมที่อ่ะใกล้จะเต็ม แต่เดี๋ยวถ้าฝนตกลงมาเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วทุกคนจะเสมอถนนแล้วแต่ เดี๋ยวเราทำกำแพงไปก่อนรอบหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะมี ถมรอบสองเข้ามาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนเราก็จะทำการทุบอ่า พื้นที่บริเวณโดยรอบที่เป็น ที่เป็นปูนเพื่อนๆ ส่วนบ่อเกรอะทั้งสองบ่อนี้เราก็จะสูบพรุ่งนี้เช้า พอสูบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรื้อท่อขึ้นทั้งหมดสี่ท่อค่ะเพื่อนๆ พอรื้อท่อเสร็จเราจะเก็บท่อไว้แล้วก็เอาดินถมลงไป พอเอาดินถมลงไปเราก็จะตักของพวกเนี้ย พวกที่เป็นปูนเนี่ยทุกคนตักไปทิ้ง เราเคาะไปทิ้งให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวก็จัดหน้าดินใหม่ทุกคน ตอนนี้เราจะเก็บพื้นที่บ้านไว้แค่เต้าใหญ่ที่เป็นด้านบนเป็นไม้ เป็นไม้แล้วก็เป็นห้องหน้าบ้านทุกคน แล้วก็ตรงเนี้ยดูมือของมิปอที่ปอที่มิปอชี้ไปตรงนี้มิปอจะย้ายบ่อเกรอะเข้ามาทำห้องน้ำแล้วก็ลานซักล้างให้คุณยายตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วก็น่าจะเสร็จก่อนมิปอกลับขึ้นกรุงเทพค่ะทุกคน